ว่าที่ผู้สมัครท่านต่อไปจะมีอีกหรือไม่ และก็จะเป็นใครสำหรับการชิงเก้าอี้นายกอบจ.สงขลาในต้นปีหน้าค่ะ ยังคงอยู่กันที่เรื่องของประเด็นการเมืองเมื่อวานนี้พรรคประชาธิปัตย์นะคะเขต 6 ได้มีการจัดติวเข้มให้ความรู้ทางการเมืองแก่สมาชิกพรรคในพื้นที่เขต 6 จังหวัดสงขลาค่ะ ที่สำนักงานพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสงขลาเขต 6 นะคะเมื่อวานนี้เขามีการจัดโครงการให้ความรู้ทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแก่สมาชิกพรรคและก็ประชาชนโดยมีวิทยากรจากกกต.ประจำจังหวัดสงขลาผู้แทนกรรมการบริหารพรรคและเจ้าที่พรรคนะคะที่ไปร่วมการต้อนรับนะคะสมาชิกของพรรคที่เข้าร่วมประมาณ 300 คน สำหรับเขตเลือกตั้งที่ 6 จังหวัดสงขลานะคะก็มีสสก็คือนางสาวสุภาพรกำเนิดผลหรือสสน้ำหอมเป็นสสเขต 6 แล้วก็ถือเป็นสสหญิงคนแรกของจังหวัดสงขลาในนามพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการลงไปพบปะพูดคุยกับสมาชิกพรรคที่ให้ความสนใจมาเข้าร่วมโครงการพร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณทางกกต.และก็เหล่าวิทยากรคณะทำงานนะคะที่เสียสละเวลาไปร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็มีทางด้านนางภัทราเหมปานันผู้แทนกกต.สงขลานายสาธิตลิ้ววัฒนโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลสำนักขามนายสุรศักดิ์วงศ์วานิชผู้ช่วยเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นายอดุลสงดวงผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสเขต 6 สงขลาและนายคันชิตเหมรักษ์ตัวแทนสาขาพรรคสงขลาเขต 4 รวมถึงตัวแทนพรรคคนอื่นๆนะคะก็ร่วมกันพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กับสมาชิกของพรรคที่ไปร่วมกิจกรรมกว่า 300 คนด้วยค่ะ